First blood.
ตอนนี้ผมยังไง
Triple kill.
แล้วครับ เบอร์หนึ่งมันแอคนะครับฝั่งนู้นเบอร์หนึ่งแอค ครับอยู่กับช่องนะโม
The city needs me. I will not
เราจะเปลี่ยนหน้าปกช่องกันแล้ว
ขอของหน่อย
ผมบอกเลยว่าผมเซียนสไนนะครับ เกมนี้ก็เติมเหมือนกันนะครับ บอกเลยครับ จริงครับก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ซี
ช่วยด้วย ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอามันไม่โกหก
ช่วยด้วย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ ได้ไง นัดเดียวเลยเหรอ
First blood.
เฮ้ย
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
Triple kill.
เดี๋ยวนะ มันยิงผมได้ไง มันหลบอยู่ตรงหลังกำแพง ผมว่าไม่ไม่ใช่แล้วมา ผมเอาจริงนะครับ จากหลังจากที่เบอร์สามนะครับ แล้วเออ ดูดิทุกคนดู ดูมัน ขี้แอค เดี๋ยวผมจะจัดการคนขี้แอคเองนะครับ
The city needs me.
ดูกันว่าผมจะจัดการคนขี้แอคแบบนี้ยังไงครับ ทุกคนว่ายังไง ควรจัดการคนขี้แอคแบบนี้ไหม ขี้แอคแบบนี้ขี้แอค ดูดิ เอ้ยเดี๋ยวผมซื้อให้ก่อนดีกว่า เอ้าแต่ว่าซื้อไม่ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นไฮไลท์นะครับ
ใช้สกิล